สวัสดียามเช้าครับผม มี Acer ครับผม สวยๆเลย จอ สิบสี่ นิ้วครับ ตัวนี้เปลี่ยน เอส เอส ดี มาเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่เก็บไฟ นี่นะครับ เอ็ดไว้เป็นผู้ service นะครับ ตัวนี้เป็นผู้เปลี่ยนในส่วนของ เอส เอส ดี ให้นะครับ ตัวนี้ขาย สามพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้อง เครื่องสวยมาก นี่นะครับ เครื่องสวยๆเลยครับผม Core ไอ ห้า นะ มาเปิดเครื่องให้ดูเลยว่าเร็วขนาดไหน ดูเอาครับพี่น้อง สามพันเก้าร้อย บาทครับ ค่าส่งขอร้อยหนึ่ง รับเองที่บ้าน สามพันเก้าร้อย บาทครับ สวยมาก ตัวนี้เจ้าของเดิมลงคาราโอเกะมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่จะเอาก็ โอ้เปิดเครื่อง เร็วจริงพี่น้อง นี่ครับ เปิดเครื่องเร็วมากเลยเนี่ย แป๊บเดียวเองนะครับ ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ Gen สี่ นะนะครับ Core ไอ ห้า Gen สี่ RAM สี่ นะครับผม แต่เครื่องนี้เสถียรมากเลยครับ นี่นะฮะ ใครให้หาใช้อยู่นะครับ เปิด YouTube ร้องคาราโอเกะ ดูหนังฟังเพลงได้สบายนะครับ เป็น Core ไอ ห้า นะครับ เครื่องสวยมากเลยพี่น้องดู นี่ครับ สวยๆเลย ตัวนี้ก็มีเครื่องกับอะแดปเตอร์ให้นะครับ มีอยู่สองอย่างที่จะให้ไป สามพันเก้าร้อย บาท Core ไอ ห้า Gen สี่ RAM สี่ นะครับ เครื่องสวยๆเลย ใครจะเอาก็ทักมานะนะครับผม เร็วๆเลยนะ เดี๋ยวไม่ทันเข้าเด้อนะครับ นี่เดี๋ยวเชื่อมต่อ Hotspot ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะ เรามาทดสอบให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันเลยนะครับ เข้ามาหนึ่งเครื่องครับผม สี่พัน เอ้ย สามพันเก้าร้อย บาทครับผม Acer สิบสี่ นิ้ว จอสวย body สวย ไม่มีรอยแตกนะครับ เครื่องนี้สมบูรณ์มากนะครับ เชื่อมต่อ Hotspot ก็เล่นเน็ตได้เลยนะฮะ ใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับผมอ้าวรหัสคือบ่ถือ <laughs> ลงรหัสผิดบ่เดี๋ยวผมดูรหัสแป๊บหนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง เมื่อกี้ใส่รหัสผิดครับพี่น้อง มันก็เลยไม่ทำงานนะฮะ เลขหกเป็นเลขแปดนะเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยครับผม เอา ใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับทักมานะครับเราก็เข้า Google เลยปืบเข้าให้ นะเห็นไหม เออนะคุ้มไหมราคานี้ใครชอบทักมาโทรมา สามพันเก้าร้อย บาท นะครับมีคาราโอเกะให้เรียบร้อยนะครับผมนี่มาแล้วเห็นไหมจึ๊บเข้าไป
อนุญาตป้ายยาสำหรับตัวเซรั่มผิวใบที่เก่งกว่าครีมตัวอื่นในตลาดอีก
นี่นะครับผมเดี๋ยวหลบโฆษณาก่อน นี่
สิวเซียน สิวเซียน
นี่กดเล่นกดเล่นเลยเป็นไงชอบไหมแบบนี้ นี่ชอบไหม กดเล่นกดเล่นแบบนี้เลย ชอบกันไหมครับ อ่าโอเคโอ้ลื่นอยู่ลื่นอยู่เอา สามพันเก้าร้อย บาทใครเอาทักโทรเข้ามาครับผม